เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับนี่ก็อยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับวันนี้ก็ตามผมคลิปเลยก็คือเราจะมาพูดถึงเป็นกิจกรรม FFWS นั่นเองนะครับหรือว่าการแข่งขัน Free Fire World Series 2021 นั่นเองเลยครับคุณผู้ชมก็จริงๆเนี่ยผมเคยทำคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยผมก็บอกว่าถ้ามันเข้ามาเนี่ยจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับแล้วก็คลิปนี้เราจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับคือมีการแจกตัวท่าทางใหม่ด้วยนะครับคุณผู้ชมเป็นท่าทางที่เท่มากๆเลยนะครับเป็นท่าทางถือถ้วยรางวัลนะครับโอ้โหก็คิดว่าน่าจะแจกฟรีนะครับคุณผู้ชมผมคาดว่าน่าจะแจกฟรีด้วยในเซิร์ฟไทยนะครับคุณผู้ชมแค่แบบเข้ามา login รับฟรีนะครับนี่ก็คือตอนนี้มันมีกิจกรรมเข้ามาแล้วนะครับที่มุมขวาก็คือเป็นกิจกรรม Free Fire World Series นะครับนี่พระเอกของเราเลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมให้แบบปลุกพลังแอนดรูกันด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังว่าแอนดรูเนี่ยเราสามารถรับได้ยังไงนะครับก็สามารถรับได้ในกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันเลยซึ่งจะเริ่มในอีกแค่6วันเท่านั้นนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าของรางวัลทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างในกิจกรรมตัวนี้มีชุดผู้หญิงมีท่าทางมีโหแล้วก็มีตัวบัตรสร้างห้องแบบสัตว์เลี้ยงตัวกวนด้วยนะครับคุณผู้ชมสัตว์เลี้ยงตัวกวนที่หลายคนอยากเล่นนะครับก็ก่อนอื่นเลยที่จะไปรับชมนะครับเรามาดูของใหม่กันดีกว่านะครับเรียกว่าของใหม่ได้หรือเปล่านะครับเรียกได้ว่าเป็นของที่ทุกคนอยากได้กันบ้างดีกว่านะครับนี่เลยนะครับก็คือจะเป็น AK47 Blue Flame Drago นั่นเองนะครับในที่สุดก็กลับมาพังงาดกันอีกครั้งในตู้ Lucky Royale นั่นเองเพื่อให้คุณผู้ชมเข้ามาเป็นเจ้าของกันได้อีกครั้งนะครับในระยะเวลาแค่7วันเท่านั้นนะครับอย่าว่า7วันเท่านั้นบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับมารอบนี้นะครับนี่ก็ใครดวงดีเปิดได้แค่9เพชรเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันหน่อยครับผมอยากรู้เหมือนกันนะครับแบบเจอคนดวงดีหรือเปล่านะครับนี่ลองเปิดได้เล่นสัก9เพชรดูดีกว่านะคุณผู้ชมครับนี่เอาของออกปุ๊บถ้าไม่ได้9เพชรก็พอเพราะผมมีปืนอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมเอ้ย ก็ลุ้นดีนะผมว่า ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับได้ตัวบัตรตัวนี้มาแค่9เพชรก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมก็มีปืนอยู่แล้วก็เลยไม่อยากสุ่มซ้ำนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือมันมาแค่7วันเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมใครที่อยากได้เนี่ยก็ลองสุ่มดูนะครับบางคนอาจจะได้9เพชรก็ได้นะครับโอเคฮะนี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่กลับเข้ามานะครับแล้วก็สามารถไปอัปเกรดกันได้นะครับนี่เป็นกล่องอัปเกรดก็มาแค่7วันเหมือนกันใช่ไหมมันมาแค่7วันเท่านั้นนะครับนี่เป็นกล่องอัปเกรดก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้รู้สึกว่าผมก็มีเก็บไว้อยู่เหมือนกันนะครับแบบมีเหลือเยอะเลยแหละคุณผู้ชมครับเป็นกล่องอัปเกรดตัวนี้ไม่รู้ได้มาจากไหนนะครับไม่รู้หมดหรือยังนะครับนี่อ๋อมีแค่2กล่องนะครับคุณผู้ชมส่วนที่เยอะก็คือจะเป็นตัวนี้เอ้ยอันเดียวกันไหมอ่ะ คุณผู้ชมมันอันเดียวกันเอ้ย นี่แหละผมมีเยอะนะครับน่าจะได้จากขั้นแหละคุณผู้ชมครับมันเลยมีเยอะนะครับคุณผู้ชมก็แบบถ้าส่งให้คุณผู้ชมได้ผมน่าจะส่งให้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของที่กลับมานะครับโอเคนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะมาในรูปแบบไหนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย และนี่ก็คือจะเป็นรูปของรางวัลคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมก็จะมีของรางวัลตั้งแต่นี่เลยนะครับเป็นท่าทาง ถือถ้วยรางวัลนั่นเองนะครับเป็นถ้วยแชมเปี้ยนFFWS 2021 นี้นั่นเองนะครับนี่ก็กิจกรรมเขาบอกว่ามาวันที่ 14 แล้วคุณผู้ชมครับมันก็เริ่มเข้ามาแล้วเนาะแต่ว่ามันยังไม่เปิดกิจกรรมให้เข้าเล่นนะครับนี่มีท่าถ้วยรางวัลตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะบอกเลยว่าท่าที่เท่มากๆเลยนะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับเป็นท่าที่แบบน่าจะแจกฟรีนะครับซื้อไทยก็น่าจะแบบเอามาแจกฟรีเช่นกันนะผมว่าน่าแบบอยากให้แจกฟรีนะครับแล้วก็ต่อไปคือ skin บิ๊กฟุตนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เปอร์เซ็นต์แจกฟรีก็น่าจะมีอยู่นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเซิร์ฟไทยก็แจก skin รถสปอร์ตนะก็มีโอกาสอยู่แล้วก็จะมีตัวร่มชูชีพอันนี้ก็ไปรับกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่ามันรับได้ไงนะครับสำหรับร่มชูชีพตัวนี้แล้วก็ skin ระเบิดก็รับฟรีเช่นกันเลยคิดว่าเซิร์ฟไทยก็เหมือนกันนั่นแหละ airboard ตัวนี้รับฟรีแน่นอน 100% เลยผมคิดว่านะแล้วก็ตัวนี้ก็1,000,000%แหละคุณผู้ชมครับสำหรับถ้วยรางวัลตัวนี้ก็รับฟรีแล้วก็แบนเนอร์โปรไฟล์นี้ก็น่าจะมาแน่นอนเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับ calendar เกี่ยวกับปฏิทินกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมรายละเอียดเป็นยังไงที่จริงเคยพูดไปแล้วนะครับแต่คลิปนี้คือมันละเอียดกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชมนี่อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นกิจกรรมตัว Pet Rumble Mission นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นตัวภารกิจรับเป็นบัตรการ์ดคู่หูตัวกวนนั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟไหนนะผมไปเห็นก็คือมันจะแบบให้เป็นกล่องสุ่มเลยเว้ยเอ้ยนั่นน่าสนใจมากคือแบบให้เราแค่มา login ก็รับไปเลยฟรีๆนะครับเป็นกล่องสุ่มตัวการ์ดสร้างห้องตัวนี้ก็เซิร์ฟไทยก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปเป็นกล่องสุ่มหรือว่าให้ทำภารกิจเหมือนเซิร์ฟนี้นะครับอันนี้ก็คือให้ทำภารกิจนะครับก็รับง่ายๆเลย ก็ง่ายๆนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือวันที่ 17 เหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็คือเขาเริ่มมาวันที่ 17 นะครับสำหรับการสร้างห้องแล้วก็ตัว airboard นะครับนาวันที่ 17 ก็คือ Master Showcase นะครับก็น่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับตู้ให้สุ่มหรือเปล่านะครับแบบตู้สุ่มของฟรีเอาโทเค็นที่เก็บได้แล้วก็เอาไปสุ่มเป็นบอร์ดนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับแล้วก็ต่อไปในวันที่ 21 เนี่ยก็คือจะมี skin Bigfoot นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือจะเป็นร้านค้าแลกโทเค็นนั่นเองนะครับแลกฟรีเลยเช่นกันเลยนะครับเป็น รถ skin Bigfoot นั่นเองนะครับเป็นลาย FFWS 2021 นะครับลายเสียบสีม่วงสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้เลยบอกเลยว่าสวยมากๆสีเทาด้วยนะครับโอ้โหที่มากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยในวันที่ 21 เหมือนกันเนี่ยก็คือจะมีภารกิจรับแอนดรูนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นภารกิจที่เราเนี่ยร่วมมือกันทั่วโลกเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือจะเป็นทั่วทุกเซิร์ฟเลยร่วมมือกันนะครับช่วยกันทำภารกิจช่วยกันเล่นเนี่ยก็คือเมื่อเล่นครบตามกำหนดเนี่ยมันก็จะได้รับตัวหลอดนั่นเองนะครับเมื่อหลอดเต็มปุ๊บเราก็จะรับเป็นตัว Awakening ของตัวแอนดรูไปเลยฟรีๆนะครับทุกเซิร์ฟเลยนะครับก็คือทำภารกิจร่วมกันในเว็บนะครับคุณผู้ชมเมื่อครบตามกำหนดที่เขากำหนดเนี่ยก็ได้รับพร้อมกันนะครับง่ายๆเลยแล้วก็รางวัล login ในวันที่ 21 เนี่ยรับไปเลยนะครับเป็นตัว skin ระเบิดนะครับคุณผู้ชมนี่รางวัล login ก็ง่ายๆนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือกิจกรรม Pick and Win นะครับในวันที่ 23 นะครับก็คือให้เราเนี่ยเลือกทายนะครับทายทีมที่เราคิดว่าจะชนะนะครับทายทีมที่คิดว่าตัวเองชอบอยากเชียร์ใครก็เอาไปทายกันได้นะครับเมื่อใครทายถูกปุ๊บก็จะได้โทเค็นมาแล้วก็โทเค็นตัวนั้นเนี่ยก็สามารถเก็บได้เหมือนกันนะครับใน After Match Drop ก็คือ drop หลังจบแมตช์นั่นเองนะครับในวันที่ 23 เช่นกันเลยนะครับแล้วก็เขาบอกว่า no daily limit for BR or CS mode อาจจะแบบไม่จำกัดนะครับใน CS mode หรือว่าในโหมด 4v4 อะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับแล้วก็ต่อไปคือล็อกอินในวันที่ 29 เนี่ยวันเดียวเท่านั้นเนี่ยรับไปเลยนะครับเป็น skin กระเป๋าแล้วก็เป็นเหรียญอัปเกรดตัวแอนดรูไปเลยฟรีๆนะครับ ไปอัปเกรดกันได้นะครับแล้วก็วัน Peak Day นะครับนี่เลยนะครับก็คือจะได้รับมาเป็นท่าทางที่ทุกคนรอคอยก็คือจะเป็นท่าทางรับถ้วยรางวัลถ้วยแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับผู้ชมอย่างเท่เลยนะครับโอ้โห รับฟรีๆเลยนะครับผู้ชมแล้วก็กิจกรรมFriend Call Back ด้วยนะครับแบบกิจกรรมเชิญเพื่อนกลับมาตามเพื่อนกลับมาในวันที่ 29 นะครับวันที่ 29 นะหลายๆคนถามว่ากิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาเนี่ยมาวันไหนก็คือจะมาในวันที่ 29 นะครับก็รับเพชรฟรีด้วยแล้วก็มีโทเค็นแล้วก็มีกล่องศพด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นเพชร 19,000 หรือว่าเพชร 30,000 อีกนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ต่อไปเนี่ยวันที่ 29 เหมือนกันโอ้โหแจกหนักมากเลยนะครับก็รับไปเลยฟรีๆเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับเป็นชุด FFWS 2021 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอย่างเท่เลยนะครับเป็นชุดที่แบบวิบวับวิบวับนะคุณผู้ชมครับของผู้หญิงก็แบบน่ารักใสๆนะครับคุณผู้ชม ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับก็หลายคนบอกว่าเอ้ยแจกแต่ชุดผู้หญิง <laughs> ผมก็ว่างั้นแหละคุณผู้ชมครับแบบGM เอาใจผู้หญิงเกินนะครับแบบแจกแต่ชุดผู้หญิงนะผู้ชายอย่างเราก็อยากได้ฟรีเหมือนกันเว้ยอยากได้ชุดผู้ชายไปใส่ด้วยเว้ยอยากให้มันตายนะครับแต่ว่าชุดผู้หญิงอีกแล้วคุณผู้ชมชุดผู้ชายก็แบบจะต้องสุ่มเอานะครับคุณผู้ชม นั่นแหละคุณผู้ชมก็เสียใจอีกแล้วนะครับและก็สุดท้ายเลยคือวันที่ 29 เนี่ยก็มีกิจกรรมNew Mode นะครับเป็นโหมด Bomb Squad นะครับเป็นโหมดปาระเบิดนั่นเองนะครับไม่รู้เป็นยังไงนะครับผมก็ไม่มั่นใจอาจจะเป็นโหมดวางระเบิดหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับเดี๋ยวกิจกรรมก็น่าจะเข้าเซิร์ฟไทยอีกแค่ 6 วันเท่านั้นนะครับก็อดใจเตรียมใจรอกันเลยนะครับอีกแค่ 6 วันเท่านั้นเราก็จะได้รับแบบของฟรีกันเยอะแยะมากมายแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมมาชมมาเชียร์ทีมไทยที่ไปแข่งใน Free Fire World Series ครั้งนี้กันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอสรุปเพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้เด้อ
Stronger.